ในค่ำคืนที่ญี่ปุ่นยกพลขึ้นบกตลอดชายทะเลด้านตะวันตกของอ่าวไทย สมรภูมิที่กองบินน้อยที่5อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นสมรภูมิที่ทหารญี่ปุ่นต้องมาเสียชีวิตมากที่สุดบนแผ่นดินไทย แม้ว่าก่อนหน้านั้นจะได้แอบเข้ามาสืบจนรู้แน่ชัดแล้วว่าที่นี่ไม่มีกำลังทหารมากนัก มีแต่เครื่องบินเป็นหลักถ้ากันไม่ให้เครื่องบินบินขึ้นได้ก็ไม่มีน้ำยาอะไรจะไปต่อกรกับกองทัพอาทิตย์อุทัย แต่สุดท้ายแล้วทหารญี่ปุ่นกลับต้องมาตายกันเกลื่อนหาดไม่ต่ำกว่า200นายรวมทั้งผู้บังคับกองพันที่นำกำลังยกพลขึ้นบก และเมื่อหยุดยิงแล้วทหารญี่ปุ่นก็ต้องถึงกับตะลึงเมื่อพบว่าทหารไทยที่ถูกบังคับให้ยอมแพ้นั้นต่างพากันกอดคอร้องไห้จนญี่ปุ่นต้องยอมรับนับถือในความกล้าหาญของเหล่าทหารไทย เรื่องราววีรกรรมอ่าวมะนาวจะเป็นอย่างไร Legendary Channel จะเล่าให้ฟัง แผนการแต่แรกของญี่ปุ่นนั้นญี่ปุ่นตั้งใจจะยกพลขึ้นบกที่สงขลา ปัตตานี รวมทั้งโกตาบารูในเขตมาลายู แล้วรวมกำลังกันบุกมาลายูของอังกฤษลงไปจนถึงสิงคโปร์ และอีกส่วนหนึ่งจะเข้ายึดนครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี ชุมพร ประจวบคีรีขันธ์ และบางปู เพื่อจะเคลื่อนต่อเข้าไปยึดวิกตอเรียพอยต์ เมืองมาริดและเมืองทวายของพม่า โดยเฉพาะประจวบคีรีขันธ์ซึ่งเป็นจุดแคบที่สุดนั้นญี่ปุ่นเกรงว่าถ้าอังกฤษเข้ามายึดได้ก่อนก็จะเป็นการตัดเส้นทางคมนาคมลงใต้โดยเฉพาะเส้นทางรถไฟซึ่งจะเป็นเส้นทางหลักในการใช้ลำเลียงพลผ่านประเทศไทยลงไปแหลมมาลายู ญี่ปุ่นจึงตั้งใจว่าจะต้องคุมเส้นทางนี้ไว้ให้ได้จึงได้เข้ามาหาข้อมูลล่วงหน้าไว้ให้มากที่สุดไม่ว่าในพื้นที่ทะเลหรือป่าเขาในประเทศไทย ก่อนถึงกำหนดการยกพลขึ้นบกซึ่งกำหนดดีเดย์ในวันที่ 8 ธันวาคม 2484 นั้นได้มีนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นเดินทางไปเที่ยวตามจังหวัดต่างๆของประเทศไทยมากมายไม่ว่าจะเป็นที่ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี สงขลา ปัตตานี กาญจนบุรี โดยเฉพาะที่ประจวบคีรีขันธ์นั้นมีญี่ปุ่นออกไปลอยเรือตกปลาในอ่าวประจวบและด้านหลังเขาล้อมหมวกหน้ากองบินน้อยที่5อ่าวมะนาวส่วนเส้นทางบ้านหนองหินด้านสิงขอนเส้นทางมุ่งสู่พม่าก็มีพ่อค้าญี่ปุ่นที่เดินทางเข้าไปซื้อไม้จันหอมมากในย่านนั้นจนผิดสังเกต กลางดึกของค่ำคืนวันที่ 7 ต่อเช้าวันที่ 8 ธันวาคม พุทธศักราช 2484 เวลาประมาณ 2 นาฬิกา มีเรือสินค้าลำหนึ่งแล่นเข้ามาจอดที่ด้านหลังเขาล้อมหมวกก่อนจะลำเลียงทหารญี่ปุ่นลงเรือท้องแบน7ลำโดย4ลำมุ่งหน้าไปขึ้นที่อ่าวประจวบและอีก3ลำมุ่งหน้าไปขึ้นที่อ่าวมะนาว กองบินน้อยที่ 5 ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่อ่าวมะนาวจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ มีทางวิ่งดินลูกรังบดอัดแน่นจำนวน 2 รันเวย์ความยาว 800 เมตรและ 1,000 เมตร มีนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสายเป็นผู้บังคับกองบินน้อยมีกำลังพลรวมกันแล้วประมาณ 160 นายประจำการเครื่องบินขับไล่แบบบข.9 หรือฮอก2จำนวน 1 ฝูงบินเครื่องบินขับไล่แบบบข.10 ฮอก3จำนวน 1 ฝูงบินและเครื่องบินโจมตีบจ.1 คอแซจำนวน 1 ฝูงบิน กองบินผสมมีอากาศยานรวมทั้งหมดจำนวน 27 ลำมีหน้าที่ป้องกันภาคใต้ไปจนถึงแหลมมาลายูตั้งอยู่บนจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญมากเพราะเป็นประตูทางเข้าระหว่างภาคใต้กับภาคกลาง กองบินแห่งนี้มีพื้นที่ประมาณ 4,000 ไร่จึงได้ใช้เป็นสถานที่ฝึกใช้อาวุธภาคพื้นดินและอากาศยาน ช่วงเวลาก่อนหน้านั้นไม่นานนักกองทัพอากาศเพิ่งประจำการเครื่องบินโจมตีบจ.2 หรือ KI-30 นาโกย่าที่จัดหาจากญี่ปุ่นจำนวน 24 ลำเครื่องบินบางลำถูกนำมาฝึกบินที่อ่าวมะนาวและได้ทำการสอนโดยครูฝึกชาวญี่ปุ่นจำนวนหนึ่ง ครูฝึกชาวญี่ปุ่นเหล่านี้อีกหน้าที่หนึ่งก็คือจารชนดังนั้นพื้นที่โดยรอบอ่าวมะนาวตัวเมืองประจวบคีรีขันธ์รวมทั้งเรื่องของกำลังทหารที่ตั้งอาวุธต่างๆในกองบินน้อยที่ 5 ล้วนถูกญี่ปุ่นล้วงความลับไปอย่างละเอียดจึงถือเป็นความได้เปรียบชนิดมหาศาลอย่างที่ไทยเราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย 3 นาฬิกากองกำลังทหารญี่ปุ่นระลอกแรกขึ้นถึงฝั่งส่วนหนึ่งได้เคลื่อนที่ไปล้อมสถานีตำรวจไว้กระทั่งเวลา 4 นาฬิกาทหารญี่ปุ่นคนหนึ่งได้เดินชูกระดาษในมือขึ้นไปบนสถานีตำรวจก่อนจะส่งภาษาญี่ปุ่นกับพลตำรวจที่รักษาการอยู่ แต่พลตำรวจนายนั้นไม่รู้จักว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแต่กลับคิดว่าเป็นโจรมาลายูจึงร้องห้ามไม่ให้ขึ้นทหารญี่ปุ่นฟังไม่รู้เรื่องก็เดินขึ้นบันไดไม่ยอมหยุดพลตำรวจซึ่งถือปืนพระราม 6ติดดาบปลายปืนยืนคุมบันไดอยู่จึงเอาดาบปลายปืนนั้นยันเข้าไปที่ท้องของทหารญี่ปุ่นจนล้มลงตกบันไดทหารญี่ปุ่นที่ศาลากลางฝั่งตรงข้ามเห็นดังนั้นจึงระดมยิงมาที่โรงพักทันทีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่นอนอยู่บนสถานีประมาณ 20 นายคว้าปืนยิงต่อสู้โต้ตอบกันอยู่ประมาณ 20 นาทีตำรวจไทยก็ยังไม่ยอมถอยให้กับทหารญี่ปุ่น ฝ่ายทหารญี่ปุ่นจึงใช้ระเบิดมือขว้างขึ้นไปบนโรงพัก 4-5 ลูกเป็นผลให้เสียงปืนของฝ่ายตำรวจไทยเงียบลงทันทีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยและที่ไม่ได้รับบาดเจ็บจึงล่าถอยลงจากโรงพักทันทีกระทั่งรุ่งเช้าจึงพบศพเจ้าหน้าที่ตำรวจ 13 ศพนอนเสียชีวิตอยู่บนโรงพักมีร่องรอยทั้งถูกยิงถูกแทงถูกฟันยับเยินส่วนฝ่ายญี่ปุ่นนั้นเก็บศพเรียบร้อยเพื่อไม่ให้ฝ่ายไทยล่วงรู้ กำลังทหารญี่ปุ่นอีกจำนวนหนึ่งเคลื่อนที่ไปตามริมหาดผ่านหมู่บ้านชาวประมงมุ่งหน้าสู่กองบินน้อยที่ 5 ในขณะที่รังปืนกลของกองบินน้อยที่ 5 นั้นอยู่ตรงไหนบ้างจารชนญี่ปุ่นสืบรู้มาจนหมดแล้วจึงจัดการคืบคลานเข้าไปจัดการกับทหารที่เฝ้ารังปืนกลอยู่โดยไม่ทันได้รู้ตัว จากนั้นกำลังทหารญี่ปุ่นจึงคืบคลานอย่างเงียบๆเข้าควบคุมจุดจอดเครื่องบินและบ้านพักของนักบินที่อยู่เวรเตรียมพร้อม ในขณะที่เสียงปืนที่สถานีตำรวจดังนั้นที่กองบินน้อยที่5เรืออากาศเอกเดหลีสงวนแก้วนายทหารเวรอำนวยการได้ยินจึงสั่งการให้ทหารเข้าไปหาข่าวในเมืองจึงได้ทราบว่าญี่ปุ่นบุกยึดสถานีตำรวจสถานีรถไฟไว้ได้แล้วรวมทั้งยังมีการยิงต่อสู้กันอยู่ด้วยขณะเดียวกันนั้นเองเรืออากาศตรีสมศรีสุจริตธรรมผู้บังคับการกองทหารราบอากาศก็เข้ารายงานต่อนาวาอากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสายผู้บังคับกองบินน้อยที่5ว่าขณะที่นำทหารราวๆ10 นายออกไปลากอวนจับปลาในอ่าวมะนาวได้เห็นเรือท้องแบนลำเลียงพลเข้ามาทางปากอ่าวผู้บังคับกองบินจึงให้เป่าแตรสัญญาณเหตุสำคัญเข้าประจำจุดตามแผนที่วางเอาไว้
ผมได้รับคำสั่งให้เอาไปหาปลา พอไปหาปลาที่อ่าวมะนาว ผมก็ ทหารไปกับผมประมาณ10 คน เขาก็หามอวนล่วงหน้าเดินไปตามชายหาด ฝนก็ทำท่าจะตก เสียงมีคนเคลื่อนไหวข้างหน้า พอ ฟ้าแลบปั๊บก็มองเห็นคนตะคุ่มตะคุ่ม ผมเพื่อความแน่ใจผมถามไปว่าใคร เขาก็ตอบเป็นภาษาญี่ปุ่นออกมา ซึ่งเราฟังไม่รู้เรื่อง
ทางด้านกองรักษาการที่มีกำลังพลเพียง 20 นาย มีจ่าอากาศเอกนิกรพวงไพโรจน์เป็นผู้บังคับกองรับผิดชอบป้องกันอ่าวประจวบจึงสั่งทหารกระจายกำลังและรอรับพลประจำปืนที่อยู่ด้านนอกซึ่งอาจถอนกำลังเข้ามาโดยไม่รู้ว่าทั้งหมดนั้นถูกญี่ปุ่นควบคุมไปหมดแล้วระหว่างนั้นร้อยตำรวจโทสงบพรหมานนท์ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับทหารญี่ปุ่นที่โรงพักมีบาดแผลทั้งถูกยิงและถูกแทงก็เล็ดลอดเข้ามาแจ้งข่าวให้ทางกองบินได้ทราบและขอกำลังไปช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากที่ส่งข่าวเสร็จร้อยตำรวจโทสงบก็สิ้นใจตายหลังกองรักษาการนั่นเอง เมื่อได้รับสัญญาณแตรบอกเหตุกันแล้วเครื่องบินทุกลำซึ่งเตรียมพร้อมอยู่ในสนามก็ติดเครื่องยนต์ทันทีเรืออากาศตรีแมนประสงค์ดีนำเครื่องบินขับไล่แบบฮอก3ขึ้นได้เป็นลำแรกพร้อมลูกระเบิดขนาด40 กิโลกรัม4ลูกมุ่งหน้าที่จะไปหย่อนระเบิดใส่เรือของญี่ปุ่น เมื่อเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของเรือลำเลียงญี่ปุ่นอยู่ในอ่าวจึงหย่อนระเบิดเข้าใส่แต่ทว่าความมืดทำให้พลาดเป้าไปเลยพาเครื่องบินจะไปลงที่สนามบินต้นสำโรงนครปฐมแต่มุ่งหน้าไปได้แค่อ่าวชะอำเครื่องเกิดขัดข้องเลยต้องลงที่ชายหาด ส่วนบนเขาล้อมหมวกที่ยื่นลงไปในอ่าวมะนาวนั้นมีรังปืนกลตั้งอยู่ญี่ปุ่นใช้ปืนเรือถล่มจนรังปืนกลราบคาบจากนั้นจึงส่งทหารเข้าควบคุมรวมทั้งบนรันเวย์ก็ส่งทหารเข้าควบคุมเพื่อบังคับไม่ให้เครื่องบินบินขึ้นรวมทั้งใช้ปืนกลเรือยิงกราดไว้ไม่ให้เครื่องบินลำใดเงยหัวได้ แต่หากกระสุนของญี่ปุ่นนั้นก็หาได้ทำให้ทหารอากาศไทยท้อถอยไม่พันจ่าอากาศเอกพรหมชูวงศ์นำเครื่องวิ่งไปตามรันเวย์เป็นลำที่2จึงถูกทหารญี่ปุ่นที่ซุ่มอยู่ยิงฐานล้อหักเครื่องบินจึงเสียหลักถลายลงข้างรันเวย์พันจ่าอากาศเอกพรหมจึงกระโดดลงจากเครื่องเลยถูกทหารญี่ปุ่นบุกเข้ารุมแทงด้วยดาบปลายปืนเสียชีวิตทันทีถึงแม้จะเห็นต่อหน้าต่อตาว่าความพยายามในการที่จะนำเครื่องขึ้นบินนั้นไม่เป็นผลสำเร็จแต่ทหารอากาศไทยก็ยังหาได้ย่อท้อไม่ เครื่องที่3ที่มีจ่าอากาศเอกจำเนียรวาริยกุลเป็นนักบินและเครื่องที่4ที่มีจ่าอากาศโทสถิตโลหิตโยธินเป็นนักบินได้พยายามที่จะนำเครื่องวิ่งไปตามรันเวย์เพื่อจะขึ้นบินให้ได้แต่ก็ถูกทหารญี่ปุ่นที่ซุ่มอยู่รุมยิงจนเสียชีวิตทั้งคู่ ในขณะที่เครื่องที่5พันจ่าอากาศเอกกาบขำสิรินักบินกำลังรอให้พันจ่าอากาศเอกพรเฉลิมสุขถอดลูกระเบิดขนาด50กิโลกรัมออกเพื่อจะบรรจุลูกกระสุนปืนกลแทนก็ถูกทหารญี่ปุ่นบุกเข้าทำลายพันจ่าอากาศเอกกาบถูกยิงที่เท้าแต่ทั้งคู่ก็สู้กับทหารญี่ปุ่นและหนีรอดไปได้ ส่วนเรืออากาศโทสวนสุขเสริมผู้บังคับหมวดบินได้พยายามนำเครื่องบินโจมตีแบบคอแซที่ไทยสร้างขึ้นเองโดยมีพลทหารสมพงษ์แนวบรรทัดเป็นพลปืนหลังขณะเตรียมจะขึ้นบินก็ได้ถูกทหารญี่ปุ่นบุกยิงจนเครื่องบินชำรุดทั้งคู่จึงกระโดดลงมาจากเครื่องและได้ถูกทหารญี่ปุ่นรุมทำลายเรืออากาศโทสวนถูกแทงที่สะโพกบาดเจ็บสาหัสยศสุดท้ายท่านได้เป็นพลอากาศโทส่วนพลทหารสมพงษ์ถูกทหารญี่ปุ่นฟันที่ต้นแขนซ้ายเกือบขาดต้องพิการไปตลอดชีวิตได้รับพระราชทานเหรียญกล้าหาญในฐานะที่ประกอบวีรกรรมช่วยชีวิตผู้บังคับบัญชายศสุดท้ายของท่านเป็นพันจ่าอากาศเอก ด้านกองรักษาการที่วางแนวป้องกันกองบินด้านอ่าวประจวบรอคอยทหารที่ประจำปืนกลด้านนอกจะถอยกลับมาราวๆ 5 นาฬิกาเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มกำลังคลืบคลานเข้ามายังที่ตั้งกองรักษาการพอฟังเสียงพูดก็รู้ว่าเป็นทหารญี่ปุ่นแน่จึงได้เริ่มยิงปืนเข้าใส่กระทั่ง 6 นาฬิกาเสียงปืนของฝ่ายไทยเบาบางลงผู้บังคับกองบินจึงส่งกำลังทหารไปเสริมก็พบว่าญี่ปุ่นได้ขุดสนามเพาะปักธงญี่ปุ่นไว้ปากหลุมแต่ถึงแม้จะเสริมกำลังไปช่วยแล้วแนวรบด้านนี้ฝ่ายไทยก็ไม่สามารถจะต้านทานทหารญี่ปุ่นไว้ได้จึงเสียชีวิตเกือบหมดมีรอดชีวิตเพียงจ่าอากาศเอกนิกรพวงไพโรจน์ผู้บังคับกองรักษาการและพลทหารจิตอ่ำพันธ์พนักงานวิทยุแต่ในขณะเดียวกันสถานีวิทยุของกองบังคับการก็ไม่สามารถใช้การได้ทำให้นาทีนั้นกองบินที่5ไม่สามารถติดต่อกับโลกภายนอกได้เลย ส่วนทางด้านอ่าวมะนาวเรือระบายผลของญี่ปุ่นยังวิ่งเข้าเกยหาดละลอกแล้วละลอกเล่า เรืออากาศตรีสมศรีสุจริตธรรมคุมกำลังทหารราบอากาศราว 48 นายคอยอยู่ด้านนี้ได้ถอดปืนกลประจำเครื่องบินออกมาใช้เพราะเครื่องบินไม่สามารถบินขึ้นได้และนี่คือสิ่งที่ทหารญี่ปุ่นคิดไม่ถึงจึงได้ขึ้นบกกันมาอย่างลอยนวลซึ่งขณะนั้นเป็นช่วงเวลาที่น้ำลงหาดทรายจึงกว้างขึ้นทหารญี่ปุ่นที่ลุยมาจากเรือลำเลียงจึงตกอยู่ในสภาพเป็นเป้าอย่างชัดเจนผลปรากฏก็คือทหารญี่ปุ่นต้องล้มตายเกลื่อนหาดมะนาวรวมทั้งนายทหารระดับผู้บังคับกองพันที่นำกำลังยกพลขึ้นบกมาด้วย ในเวลาประมาณ 7 นาฬิกาทหารญี่ปุ่นก็สามารถยึดแนวโรงเก็บเครื่องบินและกองรักษาการไว้ได้ถึงแม้ทหารไทยจะต้านทานอย่างหนักแต่ด้วยกำลังที่มีน้อยกว่าหลายเท่าตัวนัก ผู้บังคับกองบินจึงสั่งเผาอาคารคอนกรีต2ชั้นยาว 40 เมตรซึ่งเป็นกองบังคับการบินสโมสรนายทหารอากาศคลังอุปกรณ์การบินและห้องพักนักบินกับที่พักกองทหารราบอากาศส่วนหมวดเสนารักษ์นั้นเมื่อเห็นว่าอาคารบังคับการกองบินไหม้แล้วก็เลยสั่งให้เผาอาคารของหมวดเสนารักษ์และห้องพักคนไข้ด้วยจากนั้นจึงพากันอพยพหลบหนีอยู่ที่เชิงเขาล้อมหมวกและหุงหาอาหารเพื่อส่งไปช่วยแนวหน้าที่กำลังรบพุ่งกันอยู่ทั้งนี้การปฏิบัติทั้งหมดเป็นไปตามพระราชบัญญัติกำหนดหน้าที่ของคนไทยในเวลารบซึ่งได้ประกาศเมื่อวันที่ 8 กันยายนปีเดียวกันนั่นเองให้คนไทยทุกคนปฏิบัติในทุกๆทางที่เป็นประโยชน์แก่ประเทศไทยและขัดต่อประโยชน์ของประเทศที่ทำการรบกับไทยต้องต่อสู้ข้าศึกทุกวิถีทางถ้าไม่สามารถต่อต้านไว้ได้ก็ให้ทำลายทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นของตนเองของผู้อื่นหรือของทางราชการที่จะเป็นประโยชน์ต่อข้าศึกได้ ทหารญี่ปุ่นยังส่งกำลังหนุนเนื่องเพื่อจะเข้ายึดกองบินน้อยที่5ไว้ให้ได้แต่ตลอดทั้งวันก็ไม่สามารถยึดได้ในขณะที่อีกหลายๆภาคส่วนในประเทศไทยนั้นต่างยอมจำนนต่อทหารญี่ปุ่นหมดแล้วแต่ด้วยความที่กองบินน้อยที่5สถานีวิทยุไม่สามารถติดต่อสื่อสารกับภายนอกได้จึงไม่สามารถรับรู้ข่าวสารได้เลยว่าช่วงเวลาเดียวกันนั้นจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีได้ยอมจำนนต่อกองทัพญี่ปุ่นแล้ว ตลอดวันที่ 8 ทั้งวันทหารญี่ปุ่นได้พยายามที่จะบุกเข้ายึดกองบินน้อยที่ 5 ให้ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดแต่ก็ยังไม่สามารถยึดได้เพราะฝ่ายทหารไทยได้ต่อต้านอย่างเหนียวแน่นกระทั่งค่ำมืดของวันที่ 8 ต่อเช้าวันที่ 9 ได้เกิดฝนตกลงมาอย่างหนักแต่ทหารญี่ปุ่นก็ยังไม่เพลาการบุกส่วนทหารอากาศไทยนั้นช่วงเวลาเดียวกันกระสุนกำลังจะหมดแล้วจึงต้องการประหยัดกระสุนเลยเอากระสุนซ้อมมายิงขู่ญี่ปุ่นก่อนที่จะเก็บกระสุนจริงไว้ รุ่งเช้าของวันที่ 9 8 นาฬิกาสถานการณ์คับขันเป็นอย่างมากนาวากาศตรีหม่อมหลวงประวาสชุมสายผู้บังคับกองบินน้อยที่ 5 ก็ยังมีไอเดียสั่งให้ทหารทุกคนตะโกนขึ้นว่าทหารเรือมาช่วยแล้วแล้วก็พากันชัยโยโห่ร้องอย่างดีใจบรรดาครอบครัวทหารที่หลบไปอยู่ที่เชิงเขาล้อมหมวกได้ยินก็ชัยโยตามผลก็คือทำให้ทหารญี่ปุ่นที่กำลังบุกเข้ามาต้องพากันถอยกรูด ในเวลาต่อมานายหย่อยทิพนุกูลบุรุษไปรษณีย์นำโทรเลขจากพันเอกช่วงชเวงศักดิ์สงครามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยสั่งให้หยุดยิงมาส่งแต่ผู้บังคับกองบินไม่ยอมเชื่อเกรงว่าจะเป็นกลลวงของญี่ปุ่น กระทั่งเวลา 10 นาฬิกาผู้บังคับกองบินได้ปรึกษากับบรรดานายทหารแล้วเห็นว่าคงไม่มีทางจะต่อสู้กับกองทัพญี่ปุ่นได้เพราะกำลังที่น้อยกว่ากันมากรวมทั้งยังถูกล้อมอยู่ในสถานที่จำกัดเมื่อรอความช่วยเหลือจากภายนอกผ่านมาเกิน 24 ชั่วโมงก็ยังไม่เห็นวี่แววจึงสั่งการให้นายทหารทุกคนเหลือกระสุนสำหรับปลิดชีพตัวเองไว้คนละ1 นัดจากนั้นให้เผาคลังน้ำมันที่ตั้งอยู่เชิงเขาล้อมหมวกด้านอ่าวประจวบเสีย เวลา 12 นาฬิกาเศษนายจรูญพันธ์อิสลางกูล ณ อยุธยาปลัดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมการจังหวัดและอำเภอมีนายตำรวจติดตามอีก7 นายเดินทางมาด้วยรถ6 ล้อของกรมทางติดธงสีขาวหน้ารถนำโทรเลขคำสั่งหยุดยิงของจอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการทหารสูงสุดมามอบให้ผู้บังคับกองบินน้อยที่5แล้วแจ้งว่ารัฐบาลได้ยินยอมให้กองทหารญี่ปุ่นผ่านประเทศไทยแล้วและในทันทีที่ได้รับทราบข่าวสารจากโทรเลขฉบับนั้นเป็นที่แน่นอนแล้วทหารอากาศแห่งกองบินน้อยที่5ประจวบคีรีขันธ์ต่างพากันกอดคอร้องไห้ด้วยความคับแค้นใจด้วยความเสียใจกระทั่งเวลา 14 นาฬิกาจึงได้มีการเรียกรวมพลทั้งทหารไทยและญี่ปุ่นที่ลานบินเพื่อปรับความเข้าใจรวมทั้งแบ่งเขตป้องกันการกระทบกระทั่งกันจากนั้นต่างฝ่ายจึงต่างสำรวจความเสียหายของฝ่ายตนซึ่งมันก็ทำให้ฝ่ายทหารญี่ปุ่นต้องงงงันไปตามๆกันเมื่อเห็นว่าฝ่ายที่ต่อต้านข้ามวันข้ามคืนนั้นมีกำลังเพียงไม่กี่คน ผลปรากฏว่าฝ่ายทหารไทยเสียชีวิต 38 คนเป็นนายทหารชั้นประทวนและพลทหารมีนายตำรวจเสียชีวิต1คนลูกเสือจากโรงเรียนประจวบวิทยาลัยที่รวมกลุ่มกันไปช่วยลำเลียงอาหารและกระสุนให้ทหารเสียชีวิต1คนครอบครัวนายทหารเสียชีวิต2คนมีผู้ได้รับบาดเจ็บ22คน ส่วนความสูญเสียของฝ่ายญี่ปุ่นนั้นมีผู้เสียชีวิต217คนรวมทั้งมีนายทหารญี่ปุ่นชั้นผู้บังคับกองพันเสียชีวิตอยู่ที่ริมหาดอ่าวมะนาวขณะยกพลขึ้นบกด้วย ทั้งนี้มีผู้ตัดเครื่องหมายยศจากศพทหารญี่ปุ่นเหล่านั้นเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยส่วนทหารที่บาดเจ็บมีจำนวนมากกว่า100คน จากวีรกรรมอันกล้าหาญครั้งนี้ทำให้กองบินน้อยที่5ได้เป็นหน่วยทหารหน่วยแรกของกองทัพอากาศไทยที่ได้รับเหรียญกล้าหาญประดับไว้บนธงชัยเฉลิมพลและทุกวันที่8ธันวาคมของทุกปีจะมีพิธีรำลึกถึงวีรกรรมความกล้าหาญของเหล่าทหารอากาศไทยแห่งกองบินน้อยที่5หรือกองบิน5ที่อนุสาวรีย์วีรชนกองบิน5อ่าวมะนาว วีรกรรมอ่าวมะนาวจึงนับเป็นเหตุการณ์หนึ่งในประวัติศาสตร์ชาติไทยอันแสดงถึงธาตุแท้ของความเป็นคนไทยทหารไทยที่รักชาติมากกว่าชีวิตของตนเองแม้ตัวจะตายก็ไม่ยอมให้เสียศักดิ์ศรีของความเป็นไทยสมดังคำขวัญของทหารอากาศที่ว่าน่านฟ้าไทยจะมิให้ใครย่ำยี กราบขออภัยและขอให้เกียรติให้ความเป็นธรรมแก่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกชื่อทุกนามทุกดวงวิญญาณเพื่อนำเรื่องราวอันเป็นตำนานเล่าขานบทหนึ่งของสังคมไทยมานำเสนอเพื่อเป็นอนุสติเตือนใจให้อนุชนคนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้เพื่อที่จะดำรงชีวิตอย่างมีสติครองใจครองชีวิตต่อไปในภายภาคหน้าด้วยจิตคารวะ Legendary Channel